อืมอืมขี้เกียจพูดอ่ะ
นี่ไงอ้าวมันมันบันทึกไม่ได้ไม่ไม่พบหน้าต่างเป้าหมายบันทึกอ้าว
อืม
ตัวแปลง
แล้วเล่นสามศูนย์ศูนย์แปดครับคลิปนี้ดูชิวๆครับ
อ้า คุณผมอัดคลิปไม่ได้
ทำไมคุณถึงอัดคลิปไม่ได้ครับ
ผมไม่รู้
อุ้ยแล้ว
ไม่พบหน้าต่างเป้าหมายบันทึก เนี่ยมันไม่พบหน้าต่างเป้าหมายบันทึกตัวเลือกว้าว
ฮีฮี
เดี๋ยวท่านผู้ชม เอ พี เอส หกสิบ
อย่าลืมเชิญ
ผมอัดคลิปไม่ได้ท่านผู้ชม
อย่าลืมเชิญเจเจได้นะเธอเจเจ ไม่ได้ไปเซิร์ฟวีอ่ะ
แป๊บนึงผมตั้งค่าอะไรก็ไม่รู้แบบ เราตั้งค่าไม่ได้ ลายน้ำไม่เอาลายน้ำ ตกลง เฮ้ย ไม่พบเนี่ยมันขึ้นว่าไม่พบ แล้วเราจะอัดหน้าจออย่างไรอะ
สวัสดีครับ เอ๊
อะไร
จอยมาสิฉันอยู่เซิร์ฟวีแกนะเนี่ย
อันนี้เขาขอทะเลาะกับโปรแกรมอัดหน้าจอก่อนได้ไหม แต่ท่านผู้ชม มันบันทึกไม่ได้ เอามันขึ้นเว็บไซต์เว็บส่งอะไรมาวะ เอามา เกม อ๋อ
ผมเชิญไม่ได้เหมือนคุณเหรอครับ
อ๋อมันต้องใช้โปรแกรมด้วย
เออ
ไม่เป็นไรฉันบันทึกหน้าจอ
เชิญแล้วครับเชิญเชิญเจเจแล้วครับ
สวัสดี บันทึกเสียง
สวัสดีครับ
เอ๊ะไม่รู้ได้ยินเสียงแค่ไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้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 
ไม่รู้แต่มันจะเอาเสียง
ก็คือ
นี่ไง
เราเคยถ่ายคลิปเล่นสามศูนย์ศูนย์แปดไปแล้วแต่ผมขี้เกียจตัดครับคลิปมันยาวเกินไป
อันนี้ผม ผมถ่ายคลิปนะแล้วผมก็อยู่กับไอ้คนนี้ นี่นะ คนนี้เอาคลิปผม คนที่มาปล้นบ้านผมอ่ะ แต่ก็ไทยเออมันชื่อว่าดาจีนหรือเปล่า
ความลับแตกหมดแล้วครับเขาไม่ดูคลิปผมอะ
แปลกแล้ว
เอื้อ
ก็ติดตามไม่ดูอ้าว
นี่เป็น อี พี แรกนะคะมีหลาย อี พี นะครับ โอ้พ่อเจเจมาแล้ว
ยาอะไร ไม่รู้ได้ยินเสียงไหมอ่ะ มันไม่มันส่วนใหญ่มันจะไม่บันทึกเสียง
เอื้อ เอื้อ
แป๊บนึงสิเพื่อน
โอ้
ได้
โอ้ โอ้
เหมือนแกบักแกตัวแกบักอยู่คนเดียว
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะ เขาไม่รับแอดเด้อ ที่รับแอด เดี๋ยวเสียจ้ะ
เจเจฉันว่าเจเจกำลังจะพิมพ์อะไรบางอย่าง
น่าจะถ้ายืนนิ่งๆอ่ะเนี่ยอ่ะฉันจะกดเดินได้เลยอ่ะขณะฉันยืนได้จอปรับเวลา
แต่ฉันวิ่งไปด้วยพิมพ์ไปด้วยได้นะ
นั่นไงสร้างมากัน
<laughs>
ถ้าท่านผู้ชมดูนะ
เนี่ย
ไอไอไอท่านผู้ชมสามารถกอไปได้เออไม่ต้องกอละเนี่ยเออ ถ้าไม่เห็นชาลาอูเตอร์ บารายา คลิปมันยาวเกินหรือเปล่าว้าว <laughs> แบบคลิปกันได้ไหม กาหมดการ ว้าวเปลี่ยนเปลี่ยนภาษา
ยังทำเป็น
ว้าวพิมพ์ผิด
อีพี พี ไป
<laughs>
เราจะอัดกี่นาทีดี
หอมอ <laughs>
อ๋อมออีหมี
ผิดหมดแล้ว กา เจียเลยที่ลิดปูให้เป็นเบอร์การสัญญา
เหมือนเดิมครับปล่อยให้เจเจสร้างบ้านคนเดียว
ใช่แล้วเราก็
อืม
ใช่ตอนนั้นเราไม่ได้แคปรูปเลย
ถ่ายคลิปเจเจสร้างบ้าน
ใช่แล้วก็คุยกันทาง Messenger นะคะ
แต่สักพักนึงเจเจจะพิมพ์บอกว่าช่วยกันด้วยสิ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะ โอ้กระตุกมากเลยแม่
ปกติฉันสร้างบ้านคนเดียววันนี้เจเจสร้างบ้านคนเดียว
อันนี้อันนี้เขาเป็นผู้หญิงนะ เอาไปเฉยเขาเป็นผู้หญิงนะไม่ได้เป็นผู้ชาย
เออฉัน
เอาเฉยเชื่อไว้ว่าคนนี้เขาเขาเป็นผู้หญิง
ใช่ย้ำไว้ เป็นผู้หญิงแต่ใน ในคลิปอะ เสียงโคตรเหมือนผู้ชายเลย
ริงจริงมากไม่รู้อ่ะ
อ๋ออ๋อ
ในคลิปฉันอาจจะเสียงเหมือนอะไร
ทำไมทำไมเซิร์ฟแกออกบักบักอะ
บ้าอะไรอ่ะ
เออมันค้างอะแกเดินที ค้างทีเดินทีค้างที
อ๋อเหมือนกันฉันอัดคลิปไปด้วยแหละ ก็แกอัดคลิปไงแต่
น่าจะอัดคลิปไปด้วยจริงๆเลยนะแต่ไม่รู้นะว่าคุณผู้ชมเห็นยังไงอ่ะ
ก็ฉัน ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้นะตอนนี้
อัดคลิปเท่าไหร่ดี
ไม่รู้ขอ ผมขอปรับเวลาให้มันเป็นปกตินะ
อัดสัก
ปรับให้เป็นห้าห้าสี่สามสองหนึ่งเลย
อัดสักหก เอออัดสักเจ็ดนาทีพอ
เจ็ดนาทีแต่ผมสูงวิ
โอ้โห
ดูอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเจเจก็ปรับ
ค้างมาก
ผมตั้งชื่อให้ให้เขาเป็นผู้ชายนะแต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงโอ้ <laughs> ผมเป็นคนปกติแล้วผมไม่ได้เป็นไข้ <laughs>
โอ้ค้างค้าง ขนาดกระโดดก็ยังค้าง
แก ชิลีชิ ฉันไม่ได้บั๊กเด้อเดี๋ยวฉันยังเดินเร็วได้เลย อืมซีโยนะไม่ได้ไปแซ่ปรึง
จานบิน
ข้าวหกพอดีนะท่านผู้ชมอย่าไปหาทำการในชีวิตจริง
แล้ว แล้วคนผู้ชมรู้หรือยังว่ามหาไฟคืออะไร
ยังไม่รู้
ใช่ แต่ว่า
ยังไม่รู้นะแต่ว่าอย่าหาทำเดี๋ยวมันแหลก
ฟังจาก แต่ว่าฟังจากชื่อก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันคืออะไร
แหลก จะเละจริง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  เออผมรู้ว่าผมจะปรับอะไรอ่ะ ปรับอะไรวะ ลืมอ่ะว่าจะปรับอะไร ลืมอันนี้ลืมจริง
อะไร
อ๋อปรับแรงโยน
อือฮึ
อ่ะไม่ได้ แรงโยนห้าสิบอ่ะ เออ เราจะลองโยนโยนจานข้าวขึ้นไปบนฟ้านะ ปึ้งอ้าวหายตัวเลย
มันคือมีดบอลมันไม่ใช่ทานข้าว
ใช่มันคือชีสบอลว้าวมันไปตกตรงที่มีดบอล
อืม
มันไม่มีข้าว ข้าวเปล่าอ่ะอันนี้ข้าวเปล่า
มันมีแต่ผักกับธง ที่กินไม่ได้
ไม้
อุ้ยเจ็ดนาทีแล้วอะทุกคนแปดนาทีแล้วด้วยซ้ำ
แล้วผมรู้สึกว่า
อ่าทำไงดีอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัดได้
รอ อี พีสองเนี่ยไป
หกนาทีน่ะ
ท่านผู้ชม บ๊ายบายเจอกัน อี พี สอง